วันนี้เป็นวันสำคัญครับ เป็นวันเริ่มต้นฤดูของการทำเกษตรกรของชาวบ้านนะในพื้นที่ทุกๆคนเนี่ยก็
ค่ะ
เริ่มหว่านเริ่มปลูกกันแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นวันพืชมงคลนะคะหลายคนก็เฝ้าจับตามองแล้วค่ะว่าวันนี้พระโคจะกินอะไรพี่น้อยรู้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
นะคะพระโคนะคะก็กินน้ำหญ้าแล้วก็เหล้าค่ะ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีสำคัญที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อบำรุงขวัญเกษตรกร เนื่องจากข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้แก่ประเทศ และยังสะท้อนถึงคติความเชื่อพิธีกรรมเกี่ยวกับการปลูกข้าว ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานเป็นประจำทุกปี โดยเมื่อพญาแรกนาเจิมพระโคพอและพระโคเพียง และคันไถแล้วได้ไถดะไปโดยทักษิณาวัตร3รอบไถแปร3รอบ พร้อมหว่านเมล็ดข้าวและไถกลบ3รอบค่ะ
ครับปีนี้กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานในแปลงนาทดลองสวนจิตรลดาและแปลงนาขยายผลฤดูทำนาปี 2567 ซึ่งเป็นผลผลิตข้าวเปลือกจากข้าวนาสวนพันหลัก 7,000 ได้แก่พันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 พันธุ์กข79 พันธุ์กข85 พันธุ์กข99 หรือว่าหอมคลองหลวง 72 พันกขจ1หรือวังทอง 72 พันกข6 พันกข24 หรือสกลนคร 72 รวม 4,880 กิโลกรัมครับไปใช้ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญและบรรจุซองแจกจ่ายให้กับประชาชนรวมไปถึงชาวนาทั่วประเทศและไปเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลในการประกอบอาชีพการเกษตรตามประเพณีนิยมครับส่วนเมล็ดพันธุ์ที่เหลือกรมการข้าวขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำไปเก็บไว้ทำพันธุ์ในฤดูกาลปี 2568 เพื่อเป็นต้นตระกูลของพืชพันธุ์ดีสำหรับเผยแพร่สู่เกษตรกรต่อไปครับ
สำหรับปีนี้นายประยูร อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ทำหน้าที่พญาแรกนาตั้งสัตยาธิสถานหยิบได้ผ้า5 คืบพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาก็จะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีส่วนการตั้งของกิน7สิ่งเลี้ยงพระโคปีนี้นะคะพระโคก็กินน้ำหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารก็จะอุดมสมบูรณ์และพระโคกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ